โยนเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็แดกกันเข้าไปเนี่ย
อ๋อเขาแดกได้ใช่ไหม
ได้ครับ ไปเลยดำหน่อยแต่อร่อย ไอ้คนกินก็บ้าคนขายก็บอก นี่ครับเอาเอาอยู่ดีแล้ว อ๋อ
แต่ก่อนนี่เป็นเป็นร้านอะไรกันเองแกงป่า
อะไรนะครับ
แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับ
ของผมเหรอ
ครับผม
หาแดกเองนะครับ
หาแดกเอง
เต็มตัวแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นหาแดกเอง
ใช่ครับ
แกงป่า
หาแดกเอง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้เรามาก็แดกเองตลอดเลยหาแดกเอง อันนี้อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ไก่ล้วนนะครับ
ไก่รวนไก่รวนนะครับก็เมนูนี้ก็ ยอดฮิตเลย
ใช่
อันนี้ผัดอะไรอยู่
ผัดหวานนะครับ
ผัดกวางผัดกวางอ่านั่นแหละ
เอาเหลียวหลังไหมล่ะ
ตอบทดสอบทดสอบมาอะไรไม่รู้
มันมันจะเย็นหน่อยว่าครับเดี๋ยวเอาร้อน
โอ้
ต้องแดกอย่างเดียว
เออแจ๋วแจ๋ว นี่นะครับก็มาก่อนก็แซงคิวเลยเพราะว่า
ที่นี่ไม่มีคิว
เราเห็นทำอะไรอยู่ก็เอาอย่างนั้นนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใช่ครับมันมัน
นี่ครับปลาแดงครับปลาแดงทอด
มา
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาแดงนี้ปลาแดง
อันนี้ต้องคลุกอะไรบ้าง
ทุบเลยครับ ทุบแม่งมั่วเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ โอ้
แล้วก็ใส่มั่วอย่างเงี้ย
ใส่มั่วๆ
ไม่รู้มันแดกกันได้ไงไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะสูตรนี้เดี๋ยวไปทำบ้างดีกว่ามั่วไปหมดเลยเนี่ย
ได้เลยครับ
ต้มยำปลาคังครับไข่เพียบเลย
ตัวมาแล้วต้องแดกแล้ว
แดกก็แดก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  นี่ทอดมันนะครับทอดมัน น้ำจิ้มอยู่ไหน
น้ำจิ้มขวดเนี้ยครับ
ได้ครับได้ครับผมก็ไม่พิถีพิถันเหมือนกันกินได้หมดเลย อ่าลืมจ่ายตังค์ไม่ครบครับยังกลัวกลัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวพ่อค้าเนี่ยนินทา
ขอบคุณครับ
ตามกลับมาจ่ายให้อีกร้อยยี่สิบบาท
นี่เราคิดตังค์ให้เสร็จครับ
พ่อค้าเนี่ยวันวันหนึ่งโดนกิ๊กไปประมาณ สองพัน บาทสบาย นี่ครับมาปลาคัง เนื้อเนี่ยเนื้อสุดยอดอยู่แล้ว
มาใหม่ๆต้องอ่อยเหยื่อไว้ก่อน
อ่าเอาเหยื่อเอาเหยื่อเอาเหยื่อ ยอมยอมยอมเป็นเหยื่อ
ยอมยอมไม่เหยื่อ
ยอมเป็นเหยื่อ ยอมเป็นเหยื่อ
สะบัดแล้ว
สวยงามสวยงามสวยงามเอาเร่งไฟนิดนึง
ครับ
อ่าก่อนก่อนตักก่อนตัก อ่า ดีนะเราเราพอมีวิชาอยู่ นี่ นี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาแดงโอเคใช้ได้แล้ว
ครับครับป๋า
อ่าช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
อ๋อแจ๋วอย่างนี้น่าน่าอยู่ด้วยกันนะเนี่ย
อ่า อ่าดูดูดู
ได้หาเมียใหม่อะไรหลาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเมียอยุธยาดีกว่า เดี๋ยวป๋าหาให้
ดีนะ
โอ้สวยงามสวยงาม
วันก็ล้างนะป๋าไม่ว่าแม่งสนุกโอ้ไม่สนุกก็ทำกับ้ข้าว
โอ
แต่ที่เราใจมันรักบางคนแล้วไม่รักไม่ไม่ไหวอะโดดตั้งแต่สามกระทะแรกอะ
นี่ครับสามกระทะสามเตานะครับควบควบคุมเพียงคนเดียว อ่าแล้วก็เทคนิคการใส่นะครับก็มีอะไรก็ใส่ไปมั่วๆอ่า
ใส่แม่อย่างเดียวแหละ
อันนี้ลูกค้ามาคิดตังค์ให้นะครับคิดตังค์ให้
หลายคนเอาป๋าของป๋า
อ่า ไปครับไปเหลือไก่ทอดเดี๋ยวค่อยเอาที่หลัง มาชิมต้มยำปลาคัง ผมตีแล้วแบบน้ำข้นคักเลย อืม ทอดมันนี่ก็ ปั่นกันแบบนี้เลยนะครับว่าไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้เนื้อเนื้อเหนียวมากเด้งมาก อืม
เอากินก่อน ใส่น้ำปลาหน่อยไหม
อืม
พอน้ำปลาหน่อยนี่
คือคือ สูตรตีปลาคังเนี่ยเนื้อปลาล้วนๆเลย เน้นแต่เนื้อนะครับไม่มีไม่มีหัว อืม ตอนนี้ก็ น้ำมูกน้ำหูน้ำตาเริ่มไหลแล้ว รสชาตินี่จัดจ้านมาก อืม ปลาเหยื่อร้องไห้เลย ไอ้ขนมบ้าบิ่นที่ขายหรือเปล่าเนี่ย
ขายครับ
เอ้ยอร่อยจังเลยเนี่ย
ไก่โรยกินไหม
แล้วก็ผัดอย่างหนึ่ง
ได้ครับพี่ ได้เลยอาแม่จะขี้เกียจทำแล้วล่ะ จะขี้เกียจทำแล้ว
พ่อค้าเริ่มขี้เกียจแล้ว
เดี๋ยวจะให้ลูกค้าทำแล้วตอนเนี้ย
แปดร้อยห้าบาท
รู้เรื่อง
ลดแล้วเหลือ
ลดแล้วเหลือพันนึงใช่ไหมครับ
อิ่มแหลกลานเลยนะครับแปดร้อยห้าบาทครับผม
จ้ะมาลดไปโอ้ยเอามาห้าบาท
ก็
ไอ้คนกินก็บ้าคนขายก็บอก
อันนี้อันนี้ทำคนเดียว
คนเดียวครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
สี่โมง
สี่โมงเช้า
สองโมงเลิกแล้วครับเดี๋ยวเลิก
บ่ายสองบ่ายสองก็เลิกแล้ว
ใช่ครับ
ไปทำอะไรต่อครับ
หานอน ไม่ได้หาเด็กนะ
เออไม่หาเด็กก็นอนนอนโอเคโอเค
โอเค
แต่ตามครับผมรับลาครับผม
ได้ได้
ก็แวะเวียนมาได้นะครับพี่สมบูรณ์ครับผม
โอกาสหน้ามาใหม่นะ
ครับผมครับผม
เฮ้ยไก่ล้วนไปแล้วเว้ย แต่ ยังไม่มา ยังมองยังลืมพี่